ลำปางทีมอันดับ 16 นะครับ เลื่อนชั้นมาในฐานะน้องใหม่ในโควต้าอันดับ 3 ของฟุตบอลไทยลีก 2 ที่ เพลย์ออฟขออภัยเพลย์ออฟมาแล้วก็สุดท้ายได้โควต้าที่ 3 นะครับในการที่จะขึ้นมาในลีกสูงสุด ลำปางเสริมตัวผมทำแบบนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ตัวที่ชัดก็คือตัวที่เข้ามาใหม่นักเตะย้ายออกเราคุยกันด้วยปากเปล่าแล้วกันนะครับไม่งั้นมันจะเยอะยั่วเยอะมากเลยผมว่าเอาคนที่เข้ามาสำคัญมากกว่าเพื่อมาเติมเต็มทีมและก็ระบบการเล่นลำปางจะปรับมาเล่นเป็นหลัง4แบบเต็มตัวนะครับหลังจากก่อนนี้เล่นหลัง3แล้วมีสลับ4บ้างแต่อย่างที่โค้ชต้นสุกิจโยธีเนี่ยให้สัมภาษณ์มาตลอดเหมือนกันว่าอยากจะปรับระบบการเล่นก็เลยเป็นที่มาของการปรับเปลี่ยน ผู้เล่นบางคนนะครับซึ่งผมก็เคยวิเคราะห์ไปแล้วแหละว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าบรินเนอร์ดิเก้เล่นหลัง4ไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนที่เล่นบราซิลก่อนมาเชียงรายเนี่ยบรินเนอร์ก็เล่นหลัง4มาตลอดแล้วครับ มันอยู่ที่ว่าโค้ชจะใส่แล้ว นักเตะเขาตอบโจทย์หรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดอยากมีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นสิทธิ์ของทีมอยู่แล้วที่มาของการเสริมนะครับก็อย่างที่เราเห็นกันทั้งหมด5คนส่วนตัวที่เห็นเป็นลางๆจางๆเนี่ยผมอยากจะวางเป็นระบบเป็นตุ๊กตาไว้ให้จะได้รู้ว่าไอ้คนที่มาตำแหน่งที่เสริมเนี่ย มันมาตอบโจทย์จริงหรือเปล่ากับตำแหน่งที่ขาดไปหรือตำแหน่งที่มีการเปลี่ยนแปลง จุดที่น่าเห็นใจของลำปางก็คือว่าลำปางไม่ได้มีเม็ดเงินในเลข2ที่จะสู้นะครับเพื่อลุ้นหนีตกชั้นแบบเต็มตัวอันนี้เราพูดกันตามข้อมูลแล้วก็หลักความจริงเนื่องจากว่า ลำปางเองเนี่ย คือก็ใช้เม็ดเงินจากทางพิชยะนะครับก็เป็นกลุ่มทุนเจ้าของทีมของหนองบัว ในช่วงแรกเนี่ยผมเชื่อว่าออกสตาร์ทฤดูกาลมาเนี่ยใครจะไปคิดว่าหนองบัวจะมาอยู่จุดที่แย่กว่าลำปางในช่วงออกสตาร์ทนะถ้าเราจำกันได้นะครับคือในช่วงผมจำไม่ได้ว่ากี่เกมอ่ะต้นๆอ่ะลำปางอันดับตารางคะแนนคือดีกว่าหนองบัวด้วยซ้ำไป มันก็เป็นเหตุทำให้ทางฝั่งของหนองบัวต้องอัดในช่วงเลข2เพื่อเปลี่ยนแปลงทีมเดี๋ยวเราจะเห็นนะครับว่าหนองบัวอัดถึงขนาดไหนถ้าปรับเป็นผังแบบนี้แต่ของลำปางเองเนี่ยสู้ตามสภาพเท่าที่มีแต่ถามว่าเล่นเต็มที่ไหมเต็มที่แน่นอนนะครับแล้วก็โครงของผู้เล่นหลายคนจริงๆยังไม่ได้เสียไปแต่มันจะมีการสลับสับเปลี่ยนไปอยู่กับทางฝั่งของหนองบัวด้วยนะครับตำแหน่งที่โฟกัสเลยพอปรับระบบการเล่นจากหลัง3เป็นหลัง4เนี่ยนะครับที่จำเป็นต้องเสริมคือเซนเตอร์ ลดเซนเตอร์จาก3คนหรือ2คนมันต้องแน่นกว่าเดิมก็ ไปเสียทางฝั่งของ บินเนอร์ริเก้นะครับก็ย้ายออกไปอันนั้นก็อาจจะไม่ได้อยู่ในแผนส่วนคนที่เสริมเข้ามาคือฮอเก้ฟิลิเป้ตอนแรกก็เกือบจะไม่ได้มาด้วยซ้ำนักเตะก็ไม่อยากมานะครับเนื่องจากว่าคือถ้าจะย้ายทีมก็อยากเล่นในทีมที่อันดับ ดีกว่านะครับหรือว่าอย่างน้อยก็ใกล้เคียงกับทางหนองบัวแล้วก็สัญญาเขายังมีสุดท้ายเคลียร์กันไปเคลียร์กันมาก็ยอมย้ายมาจนได้นะครับตำแหน่งที่เสริมเข้ามาอีกเซนเตอร์ที่เราเห็นกันก็คืออานิสงส์เจริญธรรมอันนี้ก็มาจากหนองบัวเหมือนกันนะครับ ซึ่งอนิสงส์เจริญธรรมเนี่ยก็เป็นนักเตะที่ก่อนหน้านี้อยู่ในข่ายที่มีข่าวว่าถูกยกเลิกสัญญานะครับที่เคลียร์กันแล้วออกจากทีมมาตั้งแต่ยุคของพวกเลอสันเทียมราชนะครับแล้วก็มีแซมมอนปอคันนิงแฮมเนี่ยมีอานิสงส์นะครับแล้วก็หลายๆคนแต่สุดท้ายก็มาอยู่กับทีมอย่างลำปางซึ่งถือเป็นทีมน้องแล้วกันแต่ว่าเล่นเต็มที่เห็นไหมเพราะว่าเล็กแรกเนี่ยก็เห็นกันแล้วว่าหนองบัวก็พลาดให้กับลำปางมาแล้วนะครับก็แพ้ลำปางมา ส่วนอีก2คนนะครับที่เป็นเซนเตอร์ก็คือกฤษดาปิศาย้ายมาจากอุดรยูไนเต็ดนะครับแล้วก็พันธการเกษมกุลวิไลนี่คือน้องชายนะครับของทางกฤษณะเกษมกุลวิไลนะครับก็มาจากดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีทีมในไทยลีก3เคสของฮอเก้ฟิลิเป้เนี่ยก็คือยืมตัวนะครับแต่สัญญาเนี่ยเขาเหลืออีก6เดือนก็คือจบฤดูกาลเนี้ยก็คือฮอเก้ฟิลิเป้ก็หมดสัญญาทั้งหนองบัวแล้วก็หมดสัญญากับทางลำปางถ้าจะไปต่อกันลำปางก็คุยได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยหรือว่าทีมอื่นที่สนใจฟอร์มนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันเบื้องต้นส่วนที่เสริมที่ตำแหน่งหนึ่ง จริงๆเนี่ยเขาอยากได้ผู้เล่นโควต้าอาเซียนแต่ว่าเขาสู้เงินเดือนไม่ไหวนะครับเฮียยื้อประธานสโมสรก็เคยให้สัมภาษณ์มากับช่องของผมแล้วนะครับก็มีโอกาสเล่าให้ฟังกันบ่อยๆก็เลยเป็นที่มาว่าเอ้าเติมหน้าสักตัวแล้วกันวะก็เลยไปได้นะครับได้หน้ามาตัวหนึ่ง ก็เป็นหน้าที่เล่นอยู่ในวีลีกของเวียดนามก็คือโจซิฟอีวานซิชนะครับมาจากฮานอย FC ก็เป็นรูปร่างที่น่าจะตอบโจทย์กับการเล่นบอลยาวแท้จริงเลยนะครับสูงน่าจะ191นะผมจำไม่ผิดก็เล่นลูกกลางอากาศเขาบอกว่าใช้ได้นะพักบอลดีแต่เราก็มีโอกาสได้ดูเหมือนกันนะครับทั้งในเกมอุ่นเครื่องหรือว่าการฝึกซ้อม แล้วก็ตัวที่ยืนคู่ก็เป็นมอสกิโต้ถามว่าตัวที่เสียไปเยอะไหมมันก็เป็นการผ่องถ่ายตามปกตินะครับธเนศเบนพาดก็อาจจะไม่ได้ใช่ตัวหลักเท่าไหร่อยู่แล้วเดวิสันเฟอร์นันเดสก็มีอาการบาดเจ็บเรื้อรังนะครับคือไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่จะยืนระยะในการฝากความหวังเหมือนการเล่นในไทยลีก2ได้บางทีหายบางทีมาในไทยลีก2เนี่ยคือมันปวดได้จริงๆแต่ว่าคลาสฟุตบอลในไทยลีก1มันค่อนข้างเหนือกว่านะครับก็เป็นงานยากที่เดวิสันจะอยู่ต่อ ส่วนบินเนอร์อย่างที่ทราบกันก็ไปอุทัยธานีนะครับแล้วก็มีพลธวัฒน์จันทศรีไปกระบี่ปานสิริสุกุณีนะครับก็ไปเชียงใหม่ยูไนเต็ด กันตพลสมพิยานุรักษ์ก็ไปเชียงใหม่ยูเหมือนกันอเดคุตินโยนะครับอันนี้ก็ถูกยกเลิกไปซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็ เสียดายเหมือนกันนะเพราะจริงๆช่วงแรกเขาเป็นตัวหลักแต่กลายเป็นว่าพอโควต้าเอเชียอย่างแบรนดอนวิลสันมาแล้วมันต้องเปิดพื้นที่ให้ตัวต่างชาติข้างบนมามันก็ต้องถอดนะครับต้องถอดต่างชาติออกสักตัวหนึ่งเพื่อหาพื้นที่เปิดให้กับกองหน้าเข้ามาสุดท้ายอเดคุติโยก็ไปอยู่กับสมุทรสาครซิตี้นะครับในไทยลีก3แล้วก็ล่าสุดที่ไปเนี่ยคือวุฒิชัยมารมอันนี้ก็ย้ายไปอยู่กับทางหนองบัวพิชยะนะครับนี่ก็เป็นเซนเตอร์ตัวหลักเลยที่เสียไปก็กลายเป็นว่าทางฝั่งของหนองบัวก็ให้เซนเตอร์ตัวหลักอย่างฮองเก้ฟิลิเป้มาแล้วก็มีตัวอะไหล่สำรองนะครับอย่างอดิสงค์เจริญธรรมมาด้วยนะครับ โควต้าสรุปแล้วครับถ้าให้ได้ดูกันนะครับสำหรับโควต้านักเตะต่างชาติแล้วก็โควต้าเอเชียนะครับมันจะมี 3 คนสำหรับโควต้าต่างชาติคือฮอกเก้ฟิลิเป้นะครับนี่คือลำปางมีมอสคีโต้และก็มีโจซิฟอีวานซิชนะครับส่วนจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเสริมได้อีกไหมเนี่ยคือเสริมได้แต่มันจะมีโควต้าเอเชียที่เกินอยู่นั่นก็คือยูกิบัมบะที่ยังอยู่ตอนแรกเหมือนจะถูกยกเลิกสัญญาไม่ได้ไปกันต่อกลายว่าโค้ชเก็บไว้แล้วก็มีแบรนดอนวิลสันนั่นหมายความว่าสูตรนี้นะครับของทางลำปางก็จะเล่นเป็นโควต้าต่างชาติ3และก็มีเอเชีย2โควต้าอาเซียนไม่มีนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าไม่มีเงินจ้างนะครับแพงเหลือเกินเนื่องจากว่าเรียกกันสัก 200,000 up นี่โอ้โหเหนื่อยนักเตะไทยก็เงินเดือนประมาณนี้แหละครับ 200,000 กว่าส่วนทางฝั่งของลำปางเองเนี่ยตัวเงินเดือนสูงๆนี่ยังประมาณสัก 7-8 หมื่นนะครับถ้าเป็นนักเตะไทยที่ว่าพีคๆคือเขาไม่ได้มีงบประมาณเยอะขนาดนั้นนะครับแต่ก็สู้ด้วยวิธีการ ก็จะกลายเป็นว่าตอนนี้โควต้าต่างชาติ3ตัวมันเต็มในการลงสนาม แล้วก็ต้องไปใช้โควต้าเอเชียสลับ ยุกิบัมบะเนี่ยจะเป็นอะไหล่แน่นอนดูจากฟอร์มแล้วก็ดูจากโอกาสในช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็แบรนดอนวิลสันก็จะเป็นตัวที่จะลง standby ก็เล่นเต็มโควต้าอยู่แล้วนะครับ3+1ขาดโควต้าอาเซียนบอกเลยว่าเหนื่อยนะครับเหนื่อยแน่กับชุดนี้แต่ก็ถ้าปรับวิธีการเล่นแล้วชุดหลักเอาเป็นว่าเน้นในบางเกมครับเน้นในบางเกมที่เจอกับพวกทีมในกลุ่มเดียวกันแล้วก็เอาวิธีการเข้าสู้ แล้วก็ดูเรื่องของ match fit ด้วย ถ้า มีโปรแกรมบอลถ้วยแล้วทางลำปาง เลือกที่จะ rotation เพื่อที่จะเน้นในลีกเป็นหลักคือ เอาเป็นว่าอยากเอาแต้มมากกว่านี้นะครับมีเป้าหมายอ่ะผมว่ายังเป็นทีมที่ไม่ได้แจกแต้มถึงขนาดนั้นนะครับยังเชื่อว่าลำปางมีศักยภาพมากพอที่จะเก็บแต้มได้มากกว่านี้นะแต่ก็พูดกันตามตรงว่าการจะโหลุ้นหนีตกชั้นแล้วรอดนี่เป็นเรื่องที่ยากมากๆกับการเสริมทัพนะครับเพราะว่าพอเราวางแบบนี้มันจะเห็นชัดเลยว่าตำแหน่งที่เขาเสริมเข้ามาเนี่ย คือมันเป็นแกนก็จริงนะครับหน้ากับหลังแต่ว่าจุดตรงกลางเนี่ยถ้าจะเบียดกับพวกทีมระดับเดียวกันที่ลุ้นหนีตกชั้นก็ยังยากอยู่เนื่องจากว่าอะไหล่สำรองของลำปางค่อนข้างจะ เป็นรองหลายๆทีมนะครับ